รถตุ๊กตุ๊กไฟฟ้า ยี่ห้อ DAKO อเรนด้า ดากอน มอเตอร์ 4,000 วัตต์ ความเร็วสูงสุด 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาร์จครั้งหนึ่งวิ่งได้ 100 กิโลเมตร จดทะเบียนได้ ผ่อนได้ แบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียม 72 โวลต์ 100 แอมป์
เอาหนึ่งก็พอแล้ว
ตรงแฮนด์นะครับ ตรงแฮนด์ก็จะมีเกียร์เดินหน้าถอยหลัง เกียร์ว่าง แล้วก็เกียร์1เกียร์2ซ้ายขวาก็ไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟสูง ครับ แล้วก็มีหน้าปัดแสดงแบตเตอรี่ความเร็ว สูงสุด ตัวนี้ก็จะเป็น ชาร์จไฟได้ด้วย อันนี้เป็นตัวบอกระดับแบตเตอรี่ตอนนี้ 96%เริ่มต้นยังไงครับ
จับเบรก
จับเบรก
คันนี้นะ
เหยียบเบรกเหยียบเบรก
เหยียบเบรกเหยียบเบรก
เหยียบเบรก
อันนี้เป็นอะไร
เดินไปหน้า
เป็นตัวล็อกเบรก
ขวามือตัวล็อกเบรก
ตัวล็อกเบรกครับ
อ๋อ ตัวล็อกเบรก
อันนี้ เอามือหนึ่ง
หนึ่ง
เอากุญแจ
กุญแจ
ออกได้แล้วครับ
ออกได้ตัว
ถอยหลังกันได้ไหม
ถอยหลัง
ถอยหลังเอาตัว R
ครับเดินหน้า แล้วเราไปเที่ยวกัน
ไปซ้ายหน่อย
ชาร์จได้ถึง 3,000 รอบ เวลาในการชาร์จ 8 ชั่วโมง หรือสามารถติดเครื่องชาร์จเร็วภายใน 3-4 ชั่วโมงได้ เบาะหลังนั่งได้ 3 คน ติดเบาะเสริม นั่งได้อีก 2 ที่นั่ง ล้อหน้า 12 นิ้ว ล้อหลัง 15 นิ้ว ระบบแบบเป็นแบบดรัมและดิสเบรก ขนาดตัวรถ กว้าง 1.3 เมตร ยาว 3 เมตร ยาว 1.8 เมตร ความสูง สามารถบรรทุกได้ 200-250 กิโลกรัม ระบบสั่นสะเทือน โช้คหน้าโช้คหลัง น้ำหนักรถรวมแบตเตอรี่ 350-400 กิโลกรัม สามารถจดทะเบียนได้ วิ่งบนถนนได้ถูกต้องตาม กฎหมาย อะไหล่ ทุกชิ้นส่วนผลิตในประเทศไทย สามารถสั่งสีได้ตามใจชอบ มอเตอร์ รับประกัน 2 ปี แบตเตอรี่ 1 ปี